วันก่อนมีคนมาพูดถึงเรื่องของออกกำลังกายเป็นประจำแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ามันเหนื่อยอยู่อะไรเงี้ยนะคะอายุ 40-50 ปีอะไรเงี้ยแบบ เอ๊ะก็ออกกำลังกายประจำเดินวันละ 7,900 แต่ว่าแบบขึ้นบันไดก็เหนื่อยง่ายขึ้นเมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย อันเนี้ยเป็นคำถามที่ต้องมานั่ง analyze ว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่ามันเป็นปกติของวัยหรือ เป็นสัญญาณบางอย่างอะไรของร่างกายแน่นอนเลยว่าการเปลี่ยนแปลงในช่วงของ menopause อะไรเงี้ย perimenopause เนี่ยตั้งแต่ก่อนวัยหมดประจำเดือนก่อนจะหมดเนี่ยแหละนะคะ ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนมันจะแกว่งตัว นะคะทีนี้เนี่ยมันก็ส่งผลหลายอย่างเลยอะนะการกระจายไขมันมวลกล้ามเนื้อลดลงทีละนิดอะไรเงี้ยการฟื้นตัวหลังออกกำลังกายจะช้าลงนะคะเพราะฉะนั้นเราฝืนไม่ได้อันนี้บางคนที่ติดกับการออกกำลังกายแบบ ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะต้องทำใจนิดนึงนะว่าร่างกายเราฟื้นตัวช้าลงนะคะคุณภาพการนอนก็แย่ลง ทีนี้เนี่ยนะคะร่างกายเราเนี่ย ตราบใดที่เรายังออกกำลังกายได้อย่างตามปกติอะเราไม่เหนื่อยตอนพักอะไรเงี้ยนะแบบไม่ได้แย่สุดแบบเหมือนจะป่วยอะไรเงี้ยนะอันเนี้ยเป็นเรื่องของสมรรถภาพ แล้วก็องค์ประกอบของร่างกายที่เปลี่ยนไปมากไปกว่า เป็นโรคหรืออะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าแอบกังวลอยู่อะนะคะสองเลยคือภาวะการขาดธาตุเหล็กซึ่งพบได้บ่อยมากในผู้หญิงวัยกลางคน นะคะถึงแม้ว่าจะไม่เราอาจจะตรวจนะแล้วเราไม่ได้เป็นโรคโลหิตจางแบบชัดเจนอะไรเงี้ยหมอเตือนนะ แต่ว่า ระดับเฟอริตินของเรา ถ้าเกิดว่ามันต่ำเนี่ยนะคะมันก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยง่ายนะคะหายใจแรงขึ้น เวลาที่ออกแรงเวลาที่เดินขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยนะหรือใจเต้นเร็วกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะขาเขออ่อนล้าอะไรเงี้ย นะคะผู้หญิงที่ประจำเดือนยังมาอยู่หรือว่าประจำเดือน มาแล้วมากกว่าปกติอะยังไงก็ควรจะตรวจระดับธาตุเหล็กเอาไว้เพราะว่านี่เป็นสาเหตุ ที่พบบ่อยแล้วก็แก้ไขได้ นะคะ ต่อไปวิตามิน B12 แล้วก็กรดในกระเพาะอาหารนะอันนี้มันมีข้อมูลทางการแพทย์ใหม่ว่าในกรดมันไม่ถึงกับใหม่หรอกแต่ว่ามันก็มา พูดถึงอะนะคะในวัยของวัยใกล้หมดประจำเดือนอะว่า กรดในกระเพาะเนี่ยนะมีบทบาทในการช่วยแยกวิตามิน B12 ออกจากโปรตีนอาหารเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันดูดซึมได้ ทีนี้เนี่ยถ้าภาวะกรดในกระเพาะต่ำนะคะซึ่งพบมาก ขึ้นได้ใน ตามอายุอะนะคะตามอายุหรือในกลุ่มที่ใช้ยาลดกรด บางประเภทนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันก็สามารถทำให้ กระทบกับวิตามิน B12 ได้นะทีนี้เนี่ย มันก็ยังไม่ได้เหมือนถึงกับว่ามีหลักฐานที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าจะเป็นเฉพาะในคนกลุ่มวัยใกล้หมดประจำเดือนอย่างเดียวอะไรเงี้ยที่ ทำให้กรดในกระเพาะเนี่ยมันลดลงจนเกิดภาวะขาด B12 แต่ถ้าเกิดว่า B12 มันต่ำจริงๆอะนะคะ มันก็จะมักจะมีอาการร่วมกันกับเหนื่อยลึกๆอะถึงแม้ว่าเราจะนอนพอ มีอาการมึนงงนะคะ สมาธิลดลง โฟกัสไม่ได้ ชาปลายมือปลายเท้าอะไรเงี้ย ตัวเตอซีดอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการอะไรพวกนี้นะคะ สงสัยว่ามันเหนื่อยแปลกๆอะไรเงี้ยนะ ตรวจเลือดนะคะ ก่อนที่จะเสริมวิตามินเองนะ เป็นวิธีการที่ปลอดภัยแล้วก็แม่นยำ กว่านะ คือด้วยความที่ว่าเรากลัว ไข่แดงกันอะวิตามิน B12 มันมีในไข่แดง นะคะ จริงๆแต่มันก็ไม่ได้มีเฉพาะในไข่แดงนะ มันก็มีในพวกโปรตีนนะพวกเครื่องในสัตว์ใช่ไหมตับไก่ตับวัวอะไรเงี้ยจะมีสูงเลยอะนะคะ เนื้อสัตว์ก็มีพวกเนื้อแดงเนื้อวัวอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีเนื้อหมูเนื้อแกะ ไก่พวกเนื้อขาวมีไม่สูงเท่ากับเนื้อแดงอะเอาจริงนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความเพลียอะไรก็พยายามเน้นไปทางเนื้อแดงหน่อยนึงนะคะ พวกปลาและอาหารทะเลมันก็มีนะ พวกปลาซาดีนปลาทู หอยแมงภู่ปลาทูน่าปลาแซลมอนอะไรพวกนี้นะคะมีนะคะ แล้วก็ โยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตอะไรเงี้ยนะคะ นมวัวอะไรเงี้ยมี อันที่4เลยนะ คือ ที่ทำให้เราเหนื่อยอะไรเงี้ยนะ อาจจะเป็นความผิดปกติของไทรอยด์คือภาวะ ไทรอยด์ทำงานต่ำนะคะ มันก็อาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นนะ เหนื่อยง่ายนะคะ แล้วก็ทนความหนาวได้น้อยลงนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการแบบพวกท้องผูก ชีพจรช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็น วัยใกล้หมดประจำเดือนอะไรเงี้ยนะ แล้วแบบมีอาการ น้ำหนักขึ้นร่วมกันกับอาการพวกเนี้ยนะคะ ก็ลองตรวจTSH นะคะ แล้วก็ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้วในวัยใกล้หมดประจำเดือนนะคะ ตรวจเลือดพื้นฐานนะคะ ตรวจพวก complete blood count นะคะ สมควรทำนะคะ ตรวจพวกวิตามิน B12 ตรวจพวกไทรอยด์นะคะ TSH นะคะ แล้วก็วิตามิน D นะคะ ตรวจให้รู้ค่าจริงๆอ่ะ เราจะได้รู้ว่า ไอ้ที่ร่างกายของเรามันเปลี่ยนไปเหนื่อยง่ายน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยนะมันเกิดจากอะไรกันแน่ มันต้องเจอสักตัวหนึ่งนะคะ